ที่ล่าสุดใช่ไหมครับ
ทราบครับทราบครับ
อืม
จริงตอนเห็นมันแบบว่าคิดไหมว่าจะออกมาเป็นรูปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยดราม่าหรือว่ากระแส
แต่ว่า ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีดราม่าครับแต่ว่าไม่ คือเรื่องนี้เรื่องการจัดงานมันเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่อะครับ
อืม
อืม
ก็ปล่อย
เราพอจะทราบราคาบัตรก่อนหน้านี้ไหมว่ามันราคา
ไม่ทราบเลยครับทราบพร้อมทุกคนครับ
โอ้ไม่ทราบเลยครับ
ทราบพร้อมทุกคนเลย
อืม พอมันเป็น
benefit อะไรก็ทราบพร้อมทุกคนหมดเลยครับ
พอมันเป็นกระแสข่าวออกมาอย่างเงี้ยความรู้สึกของเราสองคนในฐานะที่เป็นแบบว่า
ห่วงเขาไหมคะห่วงเขา
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึก รู้สึกไม่ดีครับรู้สึกแย่เป็นห่วงทั้งทุกฝ่ายเลยครับคือด้วยความเข้าใจผิด ในทุกๆอย่างก็มันเป็นความผิดพลาดครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนของ ทั้งพวกเราที่ต้องเก็บไปเรียนรู้ในครั้งต่อๆไปก็ต้องคิดให้เยอะคิดให้รอบคอบกว่านี้
ครับ
มีการให้แอดมินสื่อสารกับบ้านแต่ละบ้านของเราอะไรอย่างเงี้ยไหมคะหรือว่าสื่อสารกันเอง
หมายถึงหมายถึง
แฟนคลับ คุยกับแฟนคลับไหมอะไรอย่างเงี้ยในแชทในด้อมในอะไรอย่างเงี้ย
ตัวแทนคุยกับแฟนคลับอ่ะเรามีปะ
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีแบบนั้นครับ
ให้เป็นทางผู้ใหญ่จัดการทั้งหมดเลย
ครับ
อย่างตัวแจมรู้สึกไงบ้างคะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก็เสียใจเหมือนกันพี่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบนั้นผมก็รู้ข่าวพร้อมกับทุกๆคนเหมือนพี่ฟิล์มบอกเหมือนกันครับสุดท้ายแล้วก็ เห็นใจทั้ง ทุกๆฝ่ายจริงๆผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีพี่ก็ครับตามนั้น
แต่หลังจากนี้จะเป็นอีกแคมเปญหนึ่งออกมาไหมคะหรือว่าพับโปรเจกต์ไปเลยหรือว่ายังไง
อ๋องานนี้ cancel ไปแล้วครับ
อืม
ถ้าโปรเจกต์ต่อไปก็ฝากติดตาม
ครับ
ก็คิดว่าดีขึ้นแน่นอนครับ
ครับผม
แอบเสียดายไหมอยู่ๆแบบว่าก็ถูกยกเลิกไปเลยเพราะ
ก็เสียดายนะครับก็อยากเจอแฟนคลับด้วยเพราะว่า
ครับ
ก็เดี๋ยวต่อไปก็คิดว่าก็น่าจะมีเวลาเจอกันน้อยลงด้วยการด้วยถ่ายซีรีส์ด้วยอะไรด้วย
อืม
จริงๆตัวของเราทั้งคู่ทราบไหมว่านอกจากที่แฟนคลับเข้าไปดูมันจะมีอะไรให้ที่แบบสิทธิพิเศษอะไรให้กับแฟนคลับในงานนั้น
ไองานที่ผ่านมาเนี่ยบอกตรงว่าผมมาไม่รู้เลย
ไม่รู้เรื่องเลยพี่
ก็รู้พร้อมทุกคนเลยรู้พร้อมแฟนคลับเลยไม่ว่าจะราคาบัตรหรือ benefit ต่างๆ
อืม
เห็นข่าวจากไหนเอ่ยจากทวิตเตอร์
ผมเห็นในทวิตเตอร์ครับใช่ครับ
Twitter
ตอนนั้นก็ตกใจเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับก็เห็นในแท็กขึ้นมาผมก็เอ้ามีเรื่องอะไรกันอย่างเงี้ยก็เลยเข้าไปอ่านดูก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายแหละพี่ครับ
แล้วทั้งคู่ได้คุยกันไหมเราสองคนอ่ะได้คุยกันป่ะว่า มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรเงี้ยว่าจะไปยังไงต่ออะไรยังไง
จริงๆตอนนั้นไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ด้วยกันครับก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เลยพี่ฟิล์มบอกไปจริงๆครับ
ใช่ครับ
อย่างตัวของแฟนคลับเองเขาค่อนข้างห่วงความรู้สึกเราสองคนได้มีแบบว่า feedback กลับไปของเขายังไงบ้างครับ
อ๋อ ครับก็ขอบคุณที่เป็นห่วงพวกเราจริงๆพวกเราไม่เป็นไรครับพวกเรายังอยู่ดีครับ พวกเรายังอยู่ดี
คุณฟิล์มบ้างครับเป็นยังไงบ้างครับแบบแฟนคลับค่อนข้าง
ก็ไม่ได้ feedback อะไรกลับไปครับแต่ว่าก็ขอบคุณทุกความห่วงใยจากแฟนคลับที่เป็นห่วงความรู้สึกของพวกเราทั้งสองคน
ครับ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกครับเพราะว่าเรื่องการจัดงานมันเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่ เราก็ไม่อยากเข้าไปก้าวก่ายครับ
รอติดตามโปรเจกต์หน้าดีกว่าเนาะ
ใช่ก็ฝากติดตามโปรเจกต์หน้าของพวกเราทั้งสองคนดีกว่าก็บอกได้เลยว่ามีแน่นอน
ครับ ครับพี่
มีแน่นอนครับก็ฝากติดตามด้วย
ครับ
ซีรีส์ค่ะเปิดกล้องไปแล้วกระแสดีตั้งแต่แบบวันแรกที่เราเปิดกล้องเลยเป็นยังไงบ้างพูดถึงแฟนๆหน่อยที่ขึ้นเทรนด์
ครับ
Twitter ตั้งแต่แบบเปิดกล้องเลย
โอ้ ขึ้น200,000เลยเนาะวันนั้นแบบวันนั้นเซอร์ไพรส์จริงพี่ก็พวกเราก็ถ่ายอยู่ทั้งวันเลยก็แอบแอบส่องบ้างแต่จริงๆก็ไม่ว่างแหละก็แอบมาดูก็เห็นแบบแฟนๆเขาก็ให้ความสนใจกันเยอะมากตั้งแต่เราถ่ายอะไรที่อยู่ในกองกิจกรรมบางอย่างอย่างเงี้ยนี่ก็เพิ่งเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ไปถ่ายแล้วแบบมีการทำแบบกิจกรรมอะไรแบบนี้ในกองไงครับก็ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราขนาดนี้จริงๆเปิดมาขนาดนี้แล้วก็หวังว่าตอนแรก EP แรกมาก็คงจะถล่มทลายกว่านี้ ครับ
เราสองคนต้องแบบจูนอะไรกันไหมในการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะบทมันอาจจะต่างจากคุณชาย
character ครับ character ครับแค่นั้นเองแล้วก็ถ้าเป็นแบบการทำงานพี่ฟิล์มก็รู้กันอยู่แล้วเวลาทำก็
เออ
เหมือนเดิมคล้ายๆเดิมผู้กำกับก็คนเดิมทีมงานก็ทีมเดิม
เออ
ครับก็มีแค่ character ที่เป็นการบ้านของพวกเราที่ต้องไปทำการบ้านตรงนั้นต้องจูนเนี่ยแค่นั้นนะครับ
แต่ love scene อะไรแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมันก็จะแบบว่าไม่เหมือนเดิม
มันจะเป็นรูป
อันนี้ติดตามครับไม่ spoil
อันนี้ต้องรอดูดีกว่า
มันจะเป็นรูปแบบไหนมันมีสักนิดไม่ได้เหรอเธอ
ไม่ spoil ครับ ถามมาก็ตอบถามมาก็ตอบว่าเหมือนเดิมว่าไม่
ดุดันไม่เกรงใจใครหรือเปล่า
spoil ครับ
เออ
ไม่ spoil ต้องไปติดตามในซีรีส์เอง
ไม่บอก
เออการันตีให้กับทางแฟนคลับเป็นไงบ้างครับ
ว่าฟินแน่ๆไหม
เออไม่รู้ว่าฟินไหมแต่ว่าก็มีครับมี
ครับ ไม่ผิดหวังอ่ะเอาจริงไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
เห็นว่า เราจะมีคืนกำไรบางส่วนให้กับแฟนๆด้วยใช่ไหมเผื่อแฟนที่อยากรอดู
ไม่รู้ว่าแฟนคลับเรียกอันไหนว่ากำไรอะครับต้องทำไงอะ
เออ
ถอดเสื้อก็กำไรแล้วค่ะ
ครับ
อ๋อก็อาจจะมีบ้างกำไรมากน้อยก็อยู่ที่ความคิดแต่ละคน
นะ
ถอดสองคนก็คูณสองค่ะ
เฮ้ย อันนี้ต้องรอดูต้องรอดูเฮ้ย
บางคนเขาจะคูณ 4ก็ได้นะ
เอาสิลาพอนั่นไหมฮะมีอะไรไหม
โอเคไหม เอาฝากซีรีส์
สุดท้ายฝากหน่อยฝากหน่อยให้แฟนแบบติดตามใครแบบอยากดูความ
รอติดตาม
ครับผม
เร็วของคู่เราในการถ่ายทำงาน
ก
ก็สำหรับซีรีส์เนาะของพวกเราทั้งสองคนก็เข้าไปติดตามได้ใน
็ ครับพี่
Twitter Official ของทาง Law of Attraction ครับ
Law of Attraction ครับ
ก็สามารถติดตามทุกความเคลื่อนไหวกิจกรรมต่างๆของซีรีส์เรื่องนี้ได้
ครับผม แล้วก็
ส่วนชีวิตส่วนตัวฮะ
มี อีกเยอะเลยในอย่าง One Connection นี้ก็ตามคอนเทนต์เราเยอะแยะมากไงก็ฝากเลยนะครับมีกิจกรรมอะไรที่พวกเราผมกับพี่ฟิล์มทำร่วมกันนะครับก็มีอีกเยอะแยะมากมายอย่างงานอย่างเงี้ยก็มาเจอกันได้นะครับตามงานแล้วก็อะไรนะเมื่อกี้พี่ พูดขึ้นมา
พูดเถอะพูดขนาดนี้แล้วพูดเถอะ
นั่นแหละครับเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวจะมีแฟนมีตด้วยที่มาเก๊านะครับ
ใช่ครับที่มาเก๊าครับ
ครับผม
อ๋อ
ก็ฝากติดตามแล้วก็ไปเจอกันที่มาเก๊านะครับ
ครับ
ได้จ้าขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะฟิล์มแจมพี่ขอกล้องนี้ลูกเริ่ม
ครับ
ฟิล์มแจมหนึ่งสองสาม